เอาล่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาปุณดาเกมเมอร์ทีวีหรือปุณดาจังหรือ พี เอ็น ดี เนี่ยนะคะทุกคน ก็คือวันนี้เราจะมาทำคลิปเกม อาร์ วี บ้างนะหลังจากทำคลิปเรื่อง Genshin มานาน Genshin ก็จบเรื่องซูเมรุไปแล้วที่เราที่เรามา stream Genshin นะเพราะว่าเราจะไปจบในเรื่องซูเมรุ จะไปสู้กับเจ้าบอสสการามุสแต่เราไม่ได้เอาเอาอะไรเดินไปตบเลยเราเอาตัวจงหลีไอกะการยูบาเบลเลอร์ไปตบ แต่ก็เกือบตีพวกฟาทุนน้ำแข็งไม่เข้าแหละ แต่แต่ก็ตีเข้าเพราะว่ามีตัว ถึงมันจะมีเกาะน้ำแข็งแต่เราก็แต่มันก็สู้เกาะเกาะหินไม่ได้หรอกเพราะเกาะหินมันแข็งกว่าไง
ต้อนรับสู่
เอาล่ะเข้าเรื่องเกมเข้าเรื่อง อาร์ วี บ้างดีกว่า มัวแต่เล่น Genshin
กลับไปกันบ้าน
วันนี้เราก็จะมาเล่น Aya น้อยร้อยลีลานะคะทุกคน สาธุเน็ตอย่า ping เลย ขอให้เน็ตอย่า ping ไอคลิปเราก็จะใส่แค่ intro ถ้าถามว่าตัดคลิปยังไง
ยินดีที่ได้รู้จัก
ให้ไม่นาน แล้วก็เร่งเวลาสิเร่งเร่งความเร็วคลิปอะเอา ตัดส่วนที่ไม่สำคัญออกตัดส่วนที่แบบ ไม่น่าสนใจออกไปอะก็นั่นแหละ
มาคู่กันเถอะ
ก็แค่นั้น ไม่ได้ยากอะไร อันนี้ต้องออกเลยวะ ว้ายแต่แล้ว อุ้ย
ถอย
ออกอะไรนะ มันต้องออกล้าง ออกอาโกนี่อาโกนี่เอออาโกนี นี่
อิโรรามาเร่
เอออาโกนี่นะทุกคน จบเรื่อง Genshin ก่อน Genshin เดี๋ยวค่อยเล่นต่อพรุ่งนี้ก็ได้เพราะว่า
ไล่มนต์
First blood. รวมตัว An enemy has been defeated.
เพราะว่า
Double kill.
เราเดินเรื่องไปถึงฟอนเทนแล้ว ก็เลยแค่ในเรื่องฟอนเทนแล้วก็ยังไม่ ส่วน quest ตำนานเราจะทำตอน เอ อาร์ หกสิบมั้ง หรือไม่ถ้าหิวเพชรอะนะถ้าหิวเพชรเราไม่เติมนะเราจะเล่นตำนานนะ quest ตำนานนะคะทุกคน และตอนนี้ที่เราเลือกเออเข้าเล่นเอาตัวไหนแล้วตอนนี้ที่เราเลือกเล่นที่เราเลือกเอาตัวนี้มาก็เพราะว่า เราจะมาเกาะเอนโซ
คาถาเปลี่ยนร่าง
เพื่อนซอยข่อยเน่
Dragon and Slayer have appeared. An ally
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เอโซคุงไปไหนวะ
รวมตัว
เพื่อนมาช่วยคอยแน่ ใครเป็นแค่อารมณ์นะฉันไม่ได้เป็น ฉันเป็นแค่โลมนะเฟ้ยไม่ใช่เป็นแทงนะ รออาญาด้วยค่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รออาญาด้วยเอโซรอต่อรอคอยแน่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ้ยอีกกี้โดนลุมงามเข้าไม่แต่ไม่โดนลุม
ฉันจะเป็นจอมเวทให้ได้
สวยค่ะ
ตีป้อมศัตรูเลย
ดีนะอีกี้ไม่ตาย
ตีป้อมศัตรูเลย โหดเกิน
ไม่นะเทล ว่าเทลตายเว้ย
ถอย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพื่อน เอามันเอามันเอามัน เออสวย
An enemy has been defeated.
สุดยอด
เป็นไงล่ะไอตัวเทวนัส แกแกฆ่าเทวนัสฝั่งเราได้นะแต่แกฆ่าเอโซไม่ได้เพราะเอโซมันถึกไม่ใช่ถึกมันมันเรียกว่าไงดีวะ ถ้า combo กับอาญาเอโซก็ดี
โดรามาเร่
เบื่อเล่นตัวอื่นอ่ะเล่นตัวนี้แทนอ่ะหลินมันแรงหลินมันก็แรงแต่มันเล่นแต่มันก็แรงที่เหลือเกมที่หลินไม่ได้ทุกคน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่ก็ไม่อยากใช้อยู่ดี
An ally has been defeated.
ฉันไปนะ
ดีมาก
เพื่อน
โดรามาเร่
เลนดักระวังด้วย
อยากชัดดาวไอ้นาตายาว่ะทุกคนหมั่นไส้แล้ว เรื่องหมั่นไส้นาตายา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่ว่าตอนนี้เราต้องออกไอ้นี่วะ ตัดเลือด มาตัดตัดเลือดจากไอยิปเน็ตดีกว่าไอยิปเน็ตมันก็ถึก
รวมตัว ได้เลย
ตัดเลือดดีกว่าทุกคนนะ ตอนนี้ก็เวลาสิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะก็คือบ่ายโมงกว่าๆจะจะบ่ายสองโมงเลย
ถอย ได้เลย
โอ้ยเฮลนัทโอ้โห
Ally has been defeated.
เฮลนัทนายเลิกตามมันก็ดีนะ
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Down.
เวทมนต์แห่งรัก
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Nice assisting.
พุ่มไม้ด้วย
Nice assist. Your tower has been destroyed.
โจมตี นาตายามาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน ได้เลยพุ่มไม้ด้วย
เอ๊ะ อยู่ไหนนะ
จงสูญสลาย
เวทมนต์แห่งรักเริ่มไล่มนต์
นี่คือลูกศรของฉัน
You have defeated an enemy.
ตายค่ะ อ้าวค่ะเซตจริงใช่ไหมนะฝั่งข้าม
ถอย
เวทมนต์แห่งรัก
An ally has been defeated.
เทลอย่าแจ็ค
สวัสดีจ้ายินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนนะ โรเซเซีย
รวมตัว โจมตี ได้เลยคิวก่อนดูแลป้อมด้วย
งานเข้าแล้วครับ
อิโดรามาเร่เริ่มไล่มนต์
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
มาอยู่เข้ามาอืม
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
ถอย
แพ้ก็คือแพ้
ถอย
แพ้ไม่อยู่แจกง่ายๆแน่ๆเลยอะ ตาหน้าเขาแก้มือ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
ตานี้รู้สึกจะไปไม่รอด
จะมีชมรมร้อง
<coughs>
รวมตัว
เพลงไหมนะ
อย่าไปโรงเรียนโว้ย
มาคู่กันเถอะ
อยากเจอเพื่อนแล้ว คิดถึงโรงเรียน
เวทมนต์แห่งรัก
ไม่ใช่หรอก คิดถึงโรงเรียนกลัวกลัวตอนนี้จะลืมความรู้หมด
An ally has been defeated.
ตั้งแต่สอบมาฉันก็ไม่เคยจะจับหนังสือเลยเพราะว่ามัน
Enemy onslaught.
เพื่อนไหวเหรอไม่ไหวหรอกมั้งไปแล้วจะนายจะไม่แววโอ้ยแตก
An ally has been defeated. You have been defeated.
โทษด้วย
Aced!
Dragon and Slayer have evolved.
เทลเอ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
้ย ถ้าเทลไม่ตายแปดอะมันก็คงไม่เป็นอย่างนี้หรอกเลย
ฝากดูแลป้อมด้วย ได้เลย
ออกอ่ะเราออก
นี่สินะโรงเรียนเวทมนต์
ไอ้ทอยไม่ได้เมดิเมดิชั่น ออฟทอยอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
โรเซเซีย
Dark Slayer has been defeated. ศัตรูเรียก
โอ้ยออกก่อนท้อนอีก
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เงินทำ
ถอย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy dominating.
ถอย
เวทมนต์แห่งรัก
อุ้ยแล้วมันจะเข้าไปทำไมแล้ว
ไรมนต์
เคลียร์ creep เลน Dark ที
Your tower has been destroyed.
รวมตัว ได้เลย
เบื่อนาตาย่าชิบเป่งเลยเว้ย
เวทมนต์แห่ง
อีนาตาย่าเกลียดแกหวานรำคาญเลย อุ้ย
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เพียงไม่ไหวแล้ ว
Enemy ultimate. Double kill.
เพื่อน
เวทมนต์แห่งรัก
ตายเอาแล้ว
Nice assisting.
Your tower has been destroyed.
เคมันตายเก้าคิดดู
ถอย ได้เลย
เวทมนต์แห่งรักไรมนต์ Rolling!
ถอย
อัดคลิปแค่นี้ก็กินพื้นที่ชิปเป่งแล้วทุกคน
An ally has been defeated.
โทรศัพท์จะพังไหมเนี่ย
ถอย ได้เลย
Here I come!
ดวนจีนะอีกี้
เวทมนต์แห่งรัก
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ชิปเป่งค่ะ
ถอย ได้เลย กลับไปกันบ้านก่อน ถอย
อุ้ยมันออกก่อนสะท้อนอ่ะอีตัวซาลิด้าค่ะ ออกเกาะสะท้อนมันทำมะเขืออะไรเนี่ย
รวมตัวระวังพุ่มไม้ได้เลย ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไอซานิด เรื่องวางอันตยานะเว้ย
An ally has been defeated.
โจมตี คิวก่อน Dragon has been สวย defeated.
ทุกคน
โจมตี คิวก่อน รวมตัว
อื
Your tower has been destroyed.
ม เกลียดแกคิวกอด ด้วยงั้นงั้นงั้นเลย อะไรอะไรเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ย
Has been defeated. ศัตรูเรียก Dark Slayer
ตายซะคาน
Have defeated an enemy.
เบื่อแกด้วยซานิส
An ally has been defeated.
ได้หมด เวทมนต์แห่งรัก
เคลียร์ creep เลนมังกรทีได้เลย
รอตัดเลือดก่อนนะไอคิวก๊อตนะแพ้ตัดเลือดให้เราคิวก๊อต คิวก๊อตได้ข่าวว่าแพ้ตัดเลือด ออกทอยอีฟเน็ต
ถอย
Enemy legendary.
งานเข้าละ
รวมตัวขอโทษ ด้วยใจเย็นๆเรา
Your team has destroyed a tower.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
อิโรรามาเร่
เคลียร์ creep เลน Dark ที
ไหวไหมวะ เอนโซ
ถอย
ตายตัวตายตัวตายชัวร์นั่น
Enemy ultimate.
ได้เลย
เจลตูตายสิบสอง เจลเอ้ยดูมันแตกกันดิ ไม่อยากอยู่แครี่กับพ่อแม่แหละ เพื่อน
เวทมนต์แห่ง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไรมนต์
ไม่ชนะใช่ไหมเนี่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ย เออ จะมาทำภารกิจไอตัวลิเลียนะ
เวทมนต์แห่งรัก
อายาปุ่ม
Enemy onslaught. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อิโรรามาเร่
สภาพก็อย่างที่ทำเห็นแหละ
รวมตัวเตรียมบวก รวมตัว
เวทมนต์แห่งรัก
ได้เลย
เริ่มไล่มนต์
Shut down.
Nice assist. บ้านของเรากำลังถูก
An ally has been defeated.
โจมตี ใจเย็นๆรับนะได้นะ
An enemy has been defeated.
เวทมนต์แห่งรัก
Double kill.
ดีมาก
Ultimate.
ลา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 จืดจืดจืด
รวมตัว ได้เลย
เวทมนต์แห่งรัก
ต้องใส่ต้องออก Staff of โทมะต้องต้องใส่ Staff of of Rune นะทุกคนไม่งั้นเราเจาะเกาะไม่เข้าเหนื่อยกับกับเราเจาะเกาะ
Has destroyed a tower.
เริ่มไล่มนต์
An ally has been defeated. Onslaught.
เอ้ยช่วยดีกด ไปช่วยมันก่อนดีไหมเนี่ย
Enemy double kill.
อ้าวมันตีฝั่งเราตาย งานเข้าแล้ว
An ally has been defeated. Dominating.
ก็มีโอกาสชนะมั้ง
ได้เลย ระวัง Dark Slayer ให้ที
เกมตึงแฮะ
ได้เลย
ตายซะ รำคาญค่ะ จะเหลือไว้ทำไมอ่ะ
ได้เลย
ตัวน่ารำคาญอ่ะ ไกลๆไปคุยกับรากมะม่วงไป อย่ามาห้าวกับอย่ามาห้าวกับไอาย่าน้อยร้อยลีลาถึงไอาย่าจะตัวเล็กแต่พี่แต่ก็เล็กพริกขี้หนูจ้ะ จิ๋วแต่จิ๋วอะไรวะเสียงแต่จิ๋วแต่แจ๋วเออ ทำไมล่ะจ๊ะเทวนัท แต่
An enemy has
เฮ้ยมันมาลุมขนาดนี้ไม่ไหวเหมือนกันเด้อ
Double kill. Legendary.
สวย
Kill. Your team has destroyed a tower.
สุดยอด
Your team has destroyed a tower.
เออจบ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 ไว้จบไว้จบไว้ จบจบไว้จบจบจบเอาไงจ๊ะ ไอ้ย่าไปคุยกับล่ามะม่วงอีกเท่านึงไป ไปไปไปจบจบจบอือสวย
Legendary.
อุ้ยจบแพ้เออ อาย่า นี่สิที่เขาที่เขาเรียกกันว่าลูกของย่ายิ้มแต่แจ๋ว เข้าใจปะ ตัวเล็กแต่เล็กพริกขี้หนูเข้าใจปะ เล็กพริกขี้หนูอะ เล็กตัวเล็กแล้วไงอะแต่ก็แรงกันไม่ล่ะเล็กแต่พริกขี้หนูอะ อาย่าถึงมันจะตัวเล็กแต่มันเล็กพริกขี้หนูนะเว้ยมันโกมันเกลียนอะไม่งั้นเขาจะแบนในแรงกันเหรอเห็นในแรงโคตรแบนเลยจะจะเล่นอาย่าในแรงก็เล่นไม่ได้ เพราะมีคนแบน สวย very good อายา เห็นไหมล่ะ เหรียญทองซะด้วยไอ้ยะ คลิปนี้คลิปเต็มไม่ตัดนะคะทุกคนอาญาโรมิง โอเค ส่วนเทวนัทก็มันก็เลยเป็นงั้นอ่ะดีนะเราไม่ได้กดเทวนัท จบคลิปค่ะทุกคนบ๊ายบายชนะเว้ย